การที่พรรคเพื่อไทยชนะครั้งนี้เป็นเพราะคนมีความหวังกับนายกคุณหนูอุ๊งอิ๊ง ที่จะได้นำพาประเทศฟื้นฟูประเทศเพราะฉะนั้นก็เลยลงคะแนนให้พรรคเพื่อไทยชนะ
ก็ย้อนหลังไป 20 ปีเศษเราไม่เคยมีสสในเขตหนึ่งพิษณุโลกก็ต้องบอกว่าพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกและโดยเฉพาะในเขตที่1เนี่ยให้การยอมรับและสนับสนุนท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นปัจจัยสำคัญ
ถ้าไม่ใช่คุณแพทองธารเป็นนายกเผลอๆผู้สมัครพรรคเพื่อไทยจะได้คะแนนมากกว่านี้ มันเป็นการเคลมโดยที่ไม่ดูปัจจัยทั้งหลาย
ความ รู้สึกของพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกที่ให้ของขวัญกับรัฐบาลให้ของขวัญกับท่านนายกรัฐมนตรี
เลือกตั้งครั้งที่แล้วพรรคก้าวไกลได้เป็นอันดับหนึ่ง ไอ้ได้ที่2ที่3ที่4เนี่ยมันกระจายหมด แต่เที่ยวนี้เนี่ยไอ้คนที่ได้ที่2ที่3ที่4เนี่ยมันรวมกันผมว่าอันนั้นน่าจะเป็นปัจจัยที่สำคัญกว่า มันไม่ได้เลือกตั้งนายก แต่ถ้าเป็นการเลือกตั้งใหญ่เนี่ยนายกย่อม มีส่วน และมีส่วนอยู่ในปาร์ตี้ลิสต์ ปัจจัยในการเลือกตั้งแล้วพรรคใดพรรคหนึ่งผู้สมัครคนใดคนหนึ่งชนะอีกคนหนึ่ง มันมีหลายปัจจัยมากเลยสิ่งแรกเลยจะต้องแยกให้ออก ระหว่างการเลือกตั้งซ่อม กับการเลือกตั้ง ทั่วไปครั้งใหญ่ ถ้าการเลือกตั้งทั่วไปครั้งใหญ่เนี่ย แต่ละพรรคการเมืองมันสู้กันจริงๆไม่มีฮั้วกัน ไม่มีสมยอมกัน เพราะว่าทุกพรรคก็ยังไม่รู้เลยว่าพรรคไหนจะได้คะแนนสูงต่ำอย่างไร เพราะฉะนั้นทุกเขต มันสู้กันหมดแต่พอเป็นการเลือกตั้งซ่อมมันเป็นการเลือกตั้งที่ รู้แล้วว่าใครเป็นรัฐบาลมันไม่ได้แข่งกันจริงแต่กลายเป็นว่าแข่งขันกันระหว่างพรรคฝ่ายค้านกับพรรครัฐบาล และพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมันมีหลายพรรค เขาก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ให้พรรคเพื่อไทยได้มีโอกาสเป็นตัวแทนของพรรคร่วมรัฐบาล เพื่อที่จะสู้กันกับพรรคฝ่ายค้านก็คือพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนมันจึงกลายเป็นว่ารวมพลคนบ้านใหญ่เพื่อที่จะ จัดการกับก้าวไกล หรือพรรคประชาชน บรรดาบ้านใหญ่ทั้งหลายที่อยู่ในพรรคต่างๆ ก็ มีลูกน้องมีผู้อุปถัมภ์ที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหลาย ก็ร่วมกันที่จะมาสนับสนุนพรรคเพื่อไทย ประการที่สองผู้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ก็จะคิดว่าจะเลือกคนที่อยู่กับรัฐบาลดีหรือเลือกคนไปเป็นฝ่ายค้านดี คนไทยก็มักจะบอกว่าถ้าเลือก คนไปอยู่กับรัฐบาล เผลอๆอาจจะได้ประโยชน์อะไรบางอย่าง แต่ถ้าคุณเลือกคนไปอยู่กับฝ่ายค้านมันก็ได้แต่เพียงแค่ไปตรวจสอบไปค้านปัจจัยถัดไปการเลือกตั้งเขตประชาชนที่จะเลือกมักจะดูตัวบุคคลเป็นหลัก ไม่ใช่ดูตัวพรรคเป็นหลัก ไม่เหมือนกับการเลือกตั้งบัญชีรายชื่อ คนก็มักจะดูว่าพรรคนี้เป็นอย่างไร อุดมการณ์เป็นอย่างไร นโยบายเป็นอย่างไร แต่พอการเลือกตั้งเขตก็อยู่ที่ตัวคน เพราะฉะนั้นพิษณุโลกคุณก็จะต้องดูว่าเที่ยวนี้เนี่ย มันเปลี่ยนจากหมออ๋อง มาเป็นอีกคนหนึ่ง ซึ่งผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ เรียกยากๆนั่นแหละ แล้วเพื่อไทยก็เป็นอีกคนหนึ่ง ผมว่าตัวคนก็มีส่วนสำคัญ ไม่ใช่พรรคเฉยๆ โดยเฉพาะตัวคนที่รู้จักพื้นที่ดี ผมทราบมาว่าตัวคนคือพรรคเพื่อไทยเป็นคนทำสื่อท้องถิ่นทำสื่อในระบบดิจิทัล ที่ พอจะเข้าใจว่ากลุ่มไหน อายุเท่าไหร่สนใจอะไรยังไง เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะใช้สื่อ สมัยใหม่โซเชียลมีเดียที่จะยิงเข้าไปตามจุดได้ แล้วก็ปรากฏอีกว่าผู้ที่มาลงคะแนนเสียงครั้งนี้ มีจำนวนน้อยกว่าเมื่อเลือกตั้งใหญ่ น้อยกว่าเกือบ 20% ก็เพราะว่าเที่ยวนี้ไม่อนุญาตให้มีการเลือกล่วงหน้าหรือเลือกนอกเขต คนวัยทำงานที่ไปทำงานต่างถิ่น ก็จะ ไม่ค่อยมีโอกาสในการที่จะต้องเดินทางกลับมาเพื่อจะมาเลือก ส่วนคนที่จะเลือกอยู่ก็คือคนในพื้นที่ที่อายุค่อนข้างจะมากฉะนั้นผู้สมัครที่รู้จักพื้นที่ดีแล้วก็รู้จักคน สูงอายุหรืออายุมากสักหน่อยก็จะได้เปรียบอีกฝ่ายหนึ่งยิ่งกว่านั้นอีกมันมีคนโหวตโนอีกประมาณ 7,000 กว่าคนทั้งที่คะแนนชนะแพ้กันก็ 6,000 กว่าไม่เลือกผู้ใดเลย เพราะเขาเบื่อ เขาเห็นแล้วว่าเลือกไปก็เท่านั้น รัฐบาลก็เป็นอย่างนี้ฝ่ายค้านก็ทำอะไรไม่ได้เลือกไปก็เปล่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นคนจำนวนนี้ก็ทิ้งเอาบัตรทิ้งน้ำไปอีก 7,000 กว่าคน แล้วก็บังเอิญมันก็มีข่าวคราวที่มีการโจมตีกันคนของพรรคประชาชน ไปหาเสียงพูดถึงเรื่องสิทธิของแรงงานพม่าหรือคนต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยลูกที่เกิดในประเทศไทยควรจะได้สิทธิอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น ก็เลยมีคนหยิบฉวยเอาประเด็นนี้ไปหาเสียงพิษณุโลกเป็นเมืองของพระนเรศวร ที่ไปรบกับพม่า ทำไมอีกพรรคหนึ่งจะไปให้สิทธิจะไปคำนึงถึงสิทธิ ให้ความสำคัญกับคนพม่ามันก็ปลุกความรักชาติปลุกพระนเรศวรขึ้นมาได้อีกจำนวนหนึ่ง และขณะเดียวกันก็มีการปลุกเรื่องทิ้งขยะ พรรคประชาชน อยู่ในกรรมาธิการทหาร แล้วก็มีการอภิปรายว่าที่พิษณุโลกเนี่ยบ่อทิ้งขยะมันเต็มแล้ว ก็ทำหนังสือจะขอที่รกร้างว่างเปล่าในค่ายทหารไปทำเป็นบ่อขยะไหมก็จะได้ประโยชน์กับพิษณุโลกก็มีคนสามารถที่จะบิดได้ว่ามีการไปขอใช้ที่ทหารที่อยู่ในเขตเลือกตั้ง มาทำบ่อขยะถ้าเกิดคนที่ ทำโซเชียลมีเดียเก่งๆและรู้ด้วยว่าจะยิงเรื่องนี้ไปที่กลุ่มไหน เรื่องขยะไปที่ตำบลไหน เรื่องพม่า ไปที่ใดบ้าง มันก็จะได้ผลได้ดี เพราะฉะนั้นปัจจัยในการที่จะชนะเนี่ยมีเยอะมากเลย ไม่ใช่เพียงแค่พรรคการเมืองเท่านั้น ตัวคนก็ดี วิธีการก็ดี แล้ววิธีการเลือกตั้งครั้งนี้มีคนข้างนอกหรือได้หรือไม่ หลายอย่างมันพันกันไปหมด เพราะฉะนั้นพูดลำบากที่จะมาบอกว่าปัจจัยใด โดยเฉพาะที่มีคนพยายามจะเคลม โอ้ การที่พรรคเพื่อไทยชนะครั้งนี้ เป็นเพราะคนมีความหวังกับนายกคุณหนูอุ๊งอิ๊ง ที่จะได้นำพาประเทศ ฟื้นฟูประเทศ เพราะฉะนั้นก็เลยลงคะแนนให้พรรคเพื่อไทยชนะ ผมคิดว่ามันเป็นการเคลมโดยที่ไม่ดูปัจจัยทั้งหลายอย่างที่เราพูดกันมาทั้งหมด ถ้าครั้งนี้นายกรัฐมนตรีไม่ใช่นายกแพทองธารหรืออุ๊งอิ๊ง เป็นคุณเศรษฐาก็ได้ หรือเป็นคนอื่นก็ได้ เผลอๆผู้สมัครพรรคเพื่อไทยจะได้คะแนนมากกว่านี้ ถ้าด้วยปัจจัยอย่างอื่นถ้าคงเดิมนะครับ ผมเชื่อว่ามีคนหลายคนกระดะที่จะลง เพราะเหตุว่าลงไปแล้วเท่ากับว่าไปสนับสนุนนายกที่ไร้ประสบการณ์ และก็ไม่สามารถจะนำพาประเทศไปได้ดี ก็เลยไม่ไปเลือกตั้งบ้าง หรือไม่ลงคะแนนเสียงบ้าง หรือลงคะแนนแล้วไปลงอีกฝ่ายหนึ่งบ้าง เพราะฉะนั้นผมเลยเชื่อว่าถ้าไม่ใช่คุณแพทองธารเป็นนายก เผลอๆผู้สมัครพรรคเพื่อไทยจะได้คะแนนมากกว่านี้